สวัสดีครับ ช่องจิมมี่เอมี่นะครับ กดติดตามตักตะไคร้ปักตะไคร้ให้ด้วย สำหรับพระมิมี่
อ่าดูนั้นหาย
จิมมี่เอมี่นะดูนะ ปิดมาเยอะมีหลากหลายรุ่นนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย ใครอยากเห็น
เก็บจริงครับแคปมา
ของจริงก็ กด ไอ ดี ไลน์เข้ามาเลยนะครับ
คำถามใต้ใต้ไลน์ด้วยนะจ๊ะ
ราคาหลักร้อยหลักพันมีหมดเนาะ ไก่แก้วจะเยอะหน่อย กับบูชาครูพอมาอย่างละลังนะครับเนื้อเงินยังมีนะครับแบ่งนะครับบูชาครูกับเสมาไก่แก้วสอง มีนะครับ เจริญพรล่างก็ยังมีนะครับ โดยชนะจน ยังมีสนใจเดี๋ยวจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับท่านที่อยากได้นะครับฝากกดติดตามมีมี่ จิมมี่เอมี่นะ จิมมี่เอมี่ได้ ร้านค้า การันตีพระแท้สามชั่วอายุคนนะครับรับช็อป ช่องจิมมี่เอมี่นะ อยากได้ก็ทักมา เนาะเดี๋ยวทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ใต้ใต้โพสต์ใต้ใต้เนี่ยข้อความเนี่ย ของข้อความนะครับ รุ่นบูชาครูก็จะเยอะหน่อยเนาะ รุ่นเสมาไก่แก้วเยอะหน่อยมาอย่างไรหลัก รุ่นพวก รวยนะจนผมก็มีนิดหน่อยแบ่งปันเนาะ แต่ต้องราคาสูงหน่อยเจริญพรล่างก็สูงหน่อยเนาะ พระละได้ละมาราคาแรงนะครับ กดติดตามฝากกดติดตาม ร้านค้า ไอช่องมีจิมมี่เอมี่ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะขึ้นมา ไม่ได้ขึ้นมานานละ YouTube เนาะ ขอบคุณมากครับ